บุญกิริยาวัตถุ10ในข้อที่10คือ ความเห็นถูกต้องถูกตรงเป็นสัมมาทิฏฐิ ในบรรดาบุญกิริยาวัตถุ10ข้อนี้ตั้งแต่ข้อ1ทวนให้1ให้ทาน2รักษาศีล3เจริญภาวนา4อ่อนน้อมถ่อมตน5ช่วยกิจกรรมอันเป็นประโยชน์และเป็นกุศล6อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล7อนุโมทนาบุญ8ฟังพระธรรม9แสดงธรรม10มีความเห็นถูกต้องถูกตรงเป็นสัมมาทิฏฐิในบรรดาบุญกิริยาวัตถุ10ข้อนี้ข้อไหนสำคัญที่สุดครับ ข้อไหน10 10มีใครบอกข้ออื่นไหมยกมือขึ้น ไม่ยกอ่ะ <laughs> กลัวตอบผิด <laughs> ใช่ไหม บุญกิริยาวัตถุ10ข้อนี้ข้อที่10สัมมาทิฏฐิสำคัญที่สุดครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดสมมุติ ข้อที่10เดิมทีเป็นสัมมาทิฏฐิถ้าเกิดเพี้ยนเปลี่ยนเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ทำบุญกิริยาวัตถุ10ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่9ผิดหมดเลยอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะให้ทาน แต่มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ข้างหลังฉันจะให้ทานการที่ฉันให้ทานเนี่ย ฉันจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ถ้าให้ทาน1 ล้านได้สวรรค์ชั้นนี้ ถ้า2 ล้านนี่มันอัปเกรดด้วยนะถ้า10 ล้านนี่ขึ้นใหญ่เลยถ้าขายบ้านขายช่องทำบุญให้หมดเลยโอ้โหเป็นอภิมหาเศรษฐีมีวิมานแก้ววิมานทองอยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ การทำทานเช่นนี้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิแทนที่จะได้บุญกลับได้บาปครับ เพราะอะไร1เบียดเบียนตนเอง ข้าวก็ไม่มีจะกิน บ้านก็ไม่มีจะอยู่ หวังบุญลมๆแล้งๆแบบเอาเงินซื้อได้อะ อันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิทำบุญประเภทนี้ได้บาปไม่ได้บุญ เห็นหรือยัง หมดเงินแล้วแทนที่จะได้บุญเยอะเนาะกลับกลายเป็นได้บาป ทีนี้มาดูมิจฉาทิฏฐิในข้อรักษาศีล ถ้ายกตัวอย่างสมมุติ ท่านรักษาศีลโดยปกติศีลอะไรครับ ศีลห้าสมมุติผมศีลแปดแล้วผมไปพูดกับท่านว่า ท่านรักษาแค่ศีลห้าเหรอครับ ทำไมมันแช่งกระจอกงอกง่อยอย่างเงี้ย สู้ผมไม่ได้ผมนี่ศีลแปดนะ ศีลแปดชนิดที่ข่มเหงชาวบ้านเขาหรือดูถูกดูแคลนชาวบ้านเขาเขาเรียกว่าศีลแปดเปื้อน รักษาศีล8ชนิดนี้ได้บาปไม่ได้บุญ เห็นหรือยังครับสำคัญมาก ทีนี้มาดูภาวนาบ้าง ปฏิบัติมิจฉาทิฏฐิจะภาวนาภาวนาเสร็จปุ๊บนี่เธอ ไปฝึกวิปัสสนากับเราไหม ถ้าเธอนั่งเจ๋งๆนะ เลข2ตัวมันขึ้นเลยอะ เห็นยังถามว่าพระพุทธเจ้ามีสอนไหมไอ้เลข2ตัวมันขึ้นเวลาปฏิบัติธรรมไม่มีนะ อันนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ นี่เธอนั่งภาวนาเจ๋งๆนะเจอเจ้ากรรมนายเวรอะต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรมันได้เลยพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแบบนี้นะ เห็นไหมครับฉะนั้นสัมมาทิฏฐิสำคัญมาก เพราะศาสนาพุทธจะให้ทานต้องประกอบด้วยปัญญา จะศรัทธาต้องมีปัญญาประกอบร่วมศรัทธาใดที่ไม่มีปัญญาประกอบมันจะกลายเป็นงมงาย ฉะนั้นพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตื่นรู้เบิกบานด้วยปัญญานะครับ สำคัญมากฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราจะไม่อะไรที่เรียกว่างมงาย